สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับ PaPha Channel แล้วนะคะ
วันนี้นะคะพาก็จะพาไปติ่งเขาเนี่ยนะคะเราจะมา reaction แบบคุณลุงเอเจสันแกในที่สุดเขาก็กลับมา comeback แล้วนะคะทุกคนกับเพลงอะไรนะ House Party เนาะ House ไม่
House Party
House
โอเค House Party นะทุกคนก็เราเคยทำ
เออ
เอ เจ ไปแล้วเนาะทุกคนก็จะรู้กันดีว่ามีใครบ้างเดี๋ยวเราก็ใส่ไว้ให้ที่ตัวไอเนาะ
ใช่ อืม อ่า
แล้วก็เราไปดูกันเลยดีกว่าดูกันเลย
โอเคไป
เชียพี่พี่ทงเฮอ่ะคือกูแบบสงสัยว่าทำไมเขาถึงแบบมือมือหวีนี่นะ
กูก็นึกว่ามันไม่น่าได้ยินหรอกมั้ง
โอ้พี่อึนฮยอกฉัน
ตาตัวโอเคได้ละ พี่ทงเฮกูมาเป็นนักเทนนิสแหละไอ้สัส
อุ้ยพี่ชินโด
โอ้ยพี่ชีน้องตัวน้อย
อ่ะเมย์กูตีกันค่ะทุกคน ทุกคนคะป้าค่ะเขาคือป้าอู้มึงเห็นไหมเมื่อกี้ใครเดินผ่าน มึงดูดิทำไมพ่อเสียมึงแบบแต่ดีที่หาย
ทำไมหายอ่ะมึงพี่ซีวอนคือดีมาก
อืม
เฮียพี่โก
อืม
อ๋อสิไหมเฮา
อืม
โคตรน่ารัก
This is my house party
น่ารักเนาะใครนะ คนเนี้ยใครนะ
พี่อีถึกไงป้ากูอะ
อ๋อ
เฮ้ยน่ารักมากเหมือนแบบโรงเรียนอนุบาลเลยอะแต่แบบจะสี่สิบแล้วนะ
หลองเรื่องอายุมันก็แค่เรื่องอายุค่ะ
เฮ้ยน่ารัก
โอ้อย่างพิวอ่ะ
อืม พี่ทงเฮเหมือนอันเนี้ยแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะแบบพวกแบบดีไซเนอร์เหรอหรือว่าอะไรอะ
เออถึงแล้วแหละ
เอ้า นั่งลงมาในเรือคนเดียวอะ
ก็แบบคุณลุงเลยนะแต่
เอ้า
เอ้า
เอ้ยเพิ่งเห็น
กูก็ว่ากูหาพี่เขาตั้งนาน
พี่ชีวอนเอ้ยไม่ใช่ฮีชอนผิด
ซีวอนอะคนเนี้ย
อืม
ของจริงว่ะ
แสดงว่าเขาน่าจะหายป่วยแล้วดิ หายแล้วแหละ
แรปขนาดเนี้ย
อืม
อันนี้ครบป่ะหรือไม่ครบไม่ครบเนาะ
ขาดพี่อันนี้คนเดียว สั่งมินอะไรอะไรมินมินว่าจำชื่อไม่ได้แล้วดิ วันนี้ก็น่าใส่หมวกสีดำเนาะหมวกที่แบบชินโดใส่
นี่อะมาในทีมนักกีฬาไม่รู้อะ
ไม่รู้เลยอุ้ย
เฮ้ยทำไมนะคนเมื่อกี้เหมือนพี่ลีอะลีลีลีประเทศไทยอะ
ลีไหนวะ
ลีอะ
อ๋อพี่ลีอะนะที่กูไปตามอุ้ย
ไอซิมาฮามาไฮ อันนี้อยู่บนเรือ
เออ
พี่ซีวอนกูโตขึ้นเลยค่ะ
พี่ชินดงชินดงเมื่อกี้
เออว่ะ
อันนี้เขาแบบฟรีเนค อ้าว
ไม่ใช่นะ
อู้แบบผัวเกินไปคนนี้คือว่า
ทำไมเมนเอฟเจกูทุกคนมันผัวขนาดนี้วะเนี่ย
เตือนเตือนโตแล้ว
เนี่ยแล้วกูชอบสองคนนี้ด้วยนะ
อืม
คือกูชอบสามคนนั้นเลยนะ
คือแบบเหมือนพี่แบบทงเฮเหมือนยังไม่ตื่นอะ หน้าแบบมึนๆอยู่คนเดียวนะดูดิ
โอ้ ขาวน้ำเงินจะเด็ก
อืม ได้มาสีสีน้ำเงินไงแต่ถ้าใช้สีดำมันก็ไม่ดีไง
ทำไมอ่ะ
เย้เสียงที่แบบเยซองกูแบบชอบโคตร
ค่ะก็จบไปแล้วเนาะกับเพลงอะไรนะ
อ่ะ House Party
ของ Super Junior นะคะเราก็จะมาพูดถึงความรู้สึกหลังได้ดูกันเนาะก็คือแบบ
อืม อ่ะ
พี่ดงเฮคือคือ
เปิดมาคือแบบความหัวตีขึ้นได้อย่างนี้เลย
คือพี่ดงเฮคือผัวมากผัวแบบคือขั้นเลเวลผัว
ใช่
แต่พี่ซีวอนคือขั้นเลเวลป่าคือ
ก็คือ เออ
คือขั้นกว่าของขั้นผัวทุกคนคือมันแบบ มันดีมา
จริงแต่เมนฉันคือแต่ละคนแบบ
ก
คุณป้าทุกคนคือป้า ป้ามาก <laughs> พูดเลยว่าป้ามาก เออ
คือคือเมนฉันเป็นแบบเมนฉันคือผัวมากทั้งที่แบบทั้งที่มันคนละแบบคำคนละโพจากที่ฉัน
เออ
ship อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันดีมาก เอ็ม วี เนี่ยทุกคน เราก็ถ้าเราจะมาพูดถึงความรู้สึกเอ้ยโทน เอ็ม วี โทน
เออ
เอ็ม วี นะทุกคนก็คือใครนะอยู่บนเรือ
พี่เยซองนะนั่งส่องอวกาศแล้วก็เห็นแบบดาวเทียมระเบิดปะอะไรระเบิดไม่รู้ว่าเมื่อกี้
อยู่บนเรือ
เออเขาก็นั่งส่องอะไรของเขาคนเดียว
แล้วก็ พี่ชินดงปะ
จะอยู่แบบอยู่แบบคล้ายๆทะเลแบบมีอะไรนะ
โตคือนะ surfboard อะทุกคน
เออ
แล้วก็พี่ใครนะอยู่อยู่แบบปะแบบฮับปิกนิกอะ
อ๋อมีพี่ อีถึกพี่ อะไรนะคายูฮยอนแล้วก็ น่าจะพี่พี่เลียวอ่ะ อืมละละละยูอุอะไรเลียว พี่เลียวอะปกติเรียกแต่พี่เลียวเออนั่นแหละสามคน
นั่นแหละทุกคนก็จะอยู่เนาะแล้วก็มีบนรถอะ
อืม บนรถก็สามคนนี้ไงที่ไปปิกนิกไง ผิงมือ
รถเบนซ์น่ะ ที่ถือเค้กอะอืม
อ๋อก็พี่เลียว พี่เลียวเข้าไปแล้วก็ออกมาแล้วก็เป็นถือเค้กแบบเป็น house party คือจริงๆแล้วเหมือน เอ็ม วี เนี้ยคือเขาเรียกว่าไงจากที่จริงอ่ะคือ เอ เจ มีโปรแกรมที่จะ plan ปีแบบ comeback ปีที่แล้วเพราะว่าแบบครบรอบสิบห้าปีแล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันเก้าคน แต่ว่าเหมือน
ก็มาอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม เพราะว่าออกจากกรมอะไรกันมาครบแล้วใช่ไหมก็แบบกลับมาอยู่ด้วยกันแล้วพี่ เอ่อชื่ออะไรนะฮีชอนใช่ไหมที่โผล่มาตอนประมาณกลางคลิปก็คือหายป่วยน่าจะหายป่วยแล้วก็กลับมาอยู่กับวงได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แต่คือเอเดมันไม่
เออ เอส เอ็ม ไม่ปล่อยน่าจะแบบช่วงนั้นมันวุ่นวายอะไรของมันอยู่ไม่รู้มันมันมันเมาอ่ะทุกคนเออ
แต่ช่วงนี้มันติดอ่ะ
อืมฉันก็เลยแบบต้องแบบปล่อยเต็มเลย
ก็ปล่อยเต็มเลยไม่เห็นเหรอ <laughs> ปล่อยเต็มเลยมีทุกคนในค่ายอะทุกคนก็นั่นแหละก็อยากจะให้ฝากไว้เนาะกับเอ็ม
เออ ใช
วี นี้คือมันดีจริงๆนะทุกคนกับ
่
เอ็ม วี House Party นะทุกคนคืออยากจะให้ทุกคนไปดูไป ไปไปอะไรนะ
ไปดูไปติดไปช่วยกันปั่นวิวอะไรอย่างนี้เล็กๆน้อยๆเออ
ไปกดไลค์อะไรอย่างเงี้ยในเออให้แบบเป็นกำลังใจให้
ให้กับคุณลุงเขา
พวกพี่ๆเขาให้คุณลุงลุง
เฮ้ยคุณลุงแก่ไปเอาใหม่เอาใหม่พี่พี่เอเจนะทุกคน
<laughs> นั่นแหละทุกคนก็ฝากไว้ด้วยเนาะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วป่ะสำหรับ
เออ ใช่
House Party ของ
อ่ะ
Super Junior นะถ้าเกิดใครอยากให้เราทำคลิปแบบนี้ก็
เออ
คอมเมนต์มาได้นะคะวันนี้ก็
อ่ะ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะ บ๊ายบาย